เริ่มแล้ว วันนี้เราจะมาดูตับกันนะ
อ่ะ อันแรก lobe แรกก็คือเอา right lobe
เอานี้เป็นเกณฑ์
อันนี้อ่ะอันนี้เป็นเกณฑ์ก่อนก็คือถุงน้ำดี เสร็จแล้วฝั่งมาด้านขวา อันเนี้ยก็จะเป็น right lobe ใน luminance จะไม่แบ่งเป็น medial กับ lateral แล้วก็ถัดจากถุงน้ำดีไป เออ ก็จะเป็น caudate lobe ต่อไปก็เป็น left lobe ก็จะไม่แบ่ง medial กับ lateral เหมือนกัน ต่อมาด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น caudate lobe ใหญ่ ๆ ตรงนั้น โดยแบ่งเป็นสอง process อันแรกคือ caudate process ก็วิธีการดูคือมันจะอยู่ใกล้กับตัวไต ก็จะเป็นรอย renal impression
รอยบุ๋มอ่ะ
เออ
เออ
ตรงนั้นก็ renal impression ต่อไปก็ papillary process ก็จะพื้นที่ตรงนั้น แล้วก็มาดูท่อ อันแรกคือถุงน้ำดีก็จะมีท่อออกมาจากถุงน้ำดี เรียกว่า cystic duct แล้วก็ท่อมาจากตับแต่ละ lobe ก็คือ common hepatic duct มาจากทุกๆ lobe แล้วก็มารวมกับ cystic duct ออกมาเป็น common bile duct แล้วก็เปิดเข้าบริเวณตรงลำไส้
lymph node
ต่อมาก็มาดู hepatic lymph node ก็คืออันนั้น แล้วก็มี portal vein ด้านบน ต้องเปิดเปิดไดอะแฟรมออก มุกจับเยอะเออ อันนั้นอะ
อันไหนนะ
portal vein ก็จะเข้าสู่ตับ
อันนี้มองจากฝั่งขวานะ